สบายดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับซ่องตีนาสาวลาวบานาทุกคนวันนี้ข้าวไฟของตีนามาหดแล้วแต่ว่าสิเมือบ้านเนาะแต่ว่าบโบสิได้เมือโบทุกการยังบ่านเซาเนาะเสียงคอมันยังติดเหลองอยู่เนาะลีกเมียก็บอกว่าคันว่าคันว่าเมือโบได้ก็ว่าให้เมื่อนเนาะเพราะว่ามันยากเนาะเมือเขาก็อยู่อยู่ได้บุญน่ะนะ กัเลยว่าเออให้ตีนาอยู่พี่เอาตินากะจิเอาเงินให้เราซื้อ,อยาฆ่า,าหญ้าเนาะเพราะว่าอยู่งเหินกัทชีเสียหญ้ากับบอลเนาะเพราะว่าหญ้ามันหลายมันมีหลายส่วนก็ทิได้ใส่ยาชดหญ้า mm hmm. ว่าคนอื่นเขาก็ใส่หลายอะนะ <c oughs> อันนี้จะเป็นค่าไฟค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำ าน้ำน,นี้ชึกเซอิทพันกีบชื่อเงินชื่อเงินไทยเท่าไหร่ทุกคนต้องขออภัยเพราะว่าเสี่ยงนั้นก็จะเห็หทองแถวมันดังทุกคนกเ็เลยเห็นให้เสียงมันรบกวนเนาะตินาชิพยายามเบาเสียงดังเนาะเพราะว่ามีหลายคนมินว่าตินาเสียงเบาเสี่ยงค่อยเสียงเบาแห่งเนาะตินาชิพายามเบาเสียงดังแต่ก็ว่าให้ทุกคนเข้าใจเนาะ ค่าน้ำค่าน้ำนี่จะโซเอทพันไขู่ัว่าเอทพันกี่มีทุกเงนินบาทเป็น่าไหด่คอมมนต์มูเตไลไปเป็นหลักหัวนะก็จะไล่ย่อยไปอซีกับกูปานไดนะขันตรงไล่สีตรงใส่จากจิดไล่เนาะอันนี้จะเป็นค่าไฟเนาะค่าไฟเดือนอันนี้เดือนเดือน,อนจิตเดือนจิตค่าไฟจะมาเนาะ คือเก้าสิบเอ็ดพันทุกคนเดือแดอแล้วนี่เดือดแล้วนี่หัาใจเัาใจสี่สิบเอ็ดพันเพราะว่าเดือดเกิยดนี่หัาใจใช้หลายเนาะมีดอกไฟดอกไฟมีสามดอกปกติตอนนั้นมีสี่ดอกเนาะจะมีไฟนอกแต่ว่าไฟนอกขาดแต่ว่ายังเหลือสามดอกใช้สามดอกไฟห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนแล้วก็ห้องถุงจะเป็นสี่ ันจะเป็นห้าดอกเนาะทุกคนมันจะมียูเครนควอยอีกหนึ่งมันขาดมันขาดอันหนึ่งดอกยังเหลือสี่ดอกเนาะแล้วก็จะมีพัดลมส่งน่วยพัดลมจะเป็นพัดลมตั้งแล้วก็พัดลมมันพัดลมเหนียวพัดลมมันติดฝาแล้วก็อีกอันจะมีอันระบายอากาศส่งจะเปิดตลอดเนาะระบายอากาศนี่บริบาะ มีเต่ออกไปนอกแล้วกันน้ำสวิกรุงวม่ได้มีตู้ตูเ้เย็นเนาะเพราะว่าตีน่ามายุ่งห้องแถวเนาะค่าน้ำค่าไฟนี่แยกกันเนาะจะบ่ได้รวมถ้าเป็นคืออยู่บ้านตีนา่าเลยจะอันรวมใช่เลยเนาะรวมเป็นค่าไฟเพราะว่าบ่ได้ใช้น้ำเประปาอันจะเป็นค่าน้ำเปะปาเน,ะนาะก็จะบอกเป็นแบบบอกมาแต่ละบิดติดห้องกันห้องดุซีวัดห้องตีน่ายุงหง่ห้องดุซี เห็นคนไทยเขาดราม่าหลายเนาะค่าไฟอันนี้กะเดือนเดือนแล้วนี่กะจะถึกกลัวเนาะเดือนหกจะถึกกลัวอันนี้เดือนเจ็ดจะแพงถืง 90, 000, อเนกะ้าสิบเอ็ดอันไไผที่ได้เบิรงคลิปค่าไฟอยู่อ่องไอเอเนาะก็จะหัว,วมันจะถึกกลัวเนาะอันนี้มันจะแพงกลัวขนาดโฟมีเอพันว่าห้องไหนมีเอกอะ สูงพุดก็น่าประมาณจะประมาณสามเซนบกหอดพันเนาะแต่กับมูเนาะเพราะว่าขอมโบไดไซ้บเคยอยู่แต่ว่าหิ่มูใจกับประมาณเศษส่งเศษปลายสามเศษปลายเนาะที่ได้ยินมูเ้าเนาะตอนี้เจ็บโคอันอุมยาก่อน้มุนี่กะว่าเสียงไปทายอันบรรยากาศท่งนาให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ ฟ้าแดดเฮงก็เลยยังังโบทันเสาไข่นะก็เลยบ่ได้ออกไปก็เลยอือไทยพอดีค่าพอดีบินค่าไฟมาก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ด้วอยากมาให้ทุกคนได้รู้นํากันเนาะว่าค่าไฟมันแพงโบให้อัน FC คอมเมนต์ด้วยว่าค่าไฟค่าไฟในแต่ละเฮือนของ FC ฟซนะแพงโบท่าใดเท่าใดจักพันจักพันเนาะคอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์บอกได้เ้อแต่กาภัยที่ยังให้ตีน่าให้คลิปอย่างกะสามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะแต่ตีน่ายังได้หูโบทันหูว่าตัวเองสีได้เมือบานโบเพราะว่าทันว่าได้เมือกะท่าตามเบิ่งเนาะว่าตีน่าเสียดคลิปอย่างถ้าโบได้เมือกะจะตามเบื้องยังให้ทุกตีน่ายังให้ทุกคนเบิ่งคลิปตีน่าจนจบเนาะเพราะว่ายังให้ทุกคนเบิ่งอะไร <laughs> แต่ก็มียนเอฟซีบอกให้ตีน่าให้คลิปลงดูดูเน่ไปเราอ่านคอมเมนต์มานีอนว่าให้ไอเอซื้อยาวมาให้เนาไอเอเราดันยูยูไก่กับที่ตีน่ายูเนาะเรายูไทยตีน่ายูเราแล้ววันนี้เราไปไปพม่าเนาะเราก็จะไก่แต่บางคนก็เป็นใครใจโวอันนี้ก็ให้ทุกคนตอบเอาเองเนาะคิดเอาเองแล้วก็ตอบเอง อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าค่าไฟของทุกคนที่ท้อใด้ท้อใดเนาะมามาแล้วก็น้นำลายเอาอมยาเลยมันเอาเบ้าเลยน้ำลายมันแตกตันตังตัวเนี่ยคอบใจที่ว่าเอฟซีเป็นห่วงเนาะเห็นเอฟซีเป็นห่วงหลายเพราะว่า พูดลงว่ามาสวายเอฟซีเป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจกับเป็นไขวัดไขวัดลงโครประมาณนี้แหละเดี๋ยวพอเจ็บโคแล้วก็เป็นวัดขนาดตันดังกับว่ได้ปินอีอย่างไรเนาะช่วงที่เป็นไยหอหันปินนันช่วงโกนนั่น <c oughs> <c oughs> ก็กว่าชีดีแหลย,ลยก็ว่าชีไขรแหลแใ่เมื่อคืนนี้ กินสักน่อยหนึ่งกันเลยเฮงเก่าทุกคนตื่นมาเว้าบอกเสียงหากระชิใครเนะาะหากระชิได้กินข้าวกินน้ำกินยาช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนเนาะสีเห็นอย่างกันเาะบึดละฝนตกบัดฟ้าแดดกะแดดเต็มไปดเดียวแล้วก็นฝนตกเนาะว่าชิเมือบ้านอยู่แต่ว่าทางเปื่อนทุกคนเลยทางเปื่อนเฮงยังโทรถามเมย์อยู่อ่ะ เป็นยังไงแล้วอะเออหากกระเดน็นไปส่งมือที่เมื่อคืนนี้น่าจะฝนเนาะเพราะวกำบฏทันนี้โทรหาเม่คือกันเพราะว่าเมื่อคืนนี้พี่ก็ฝน,นตก <c oughs> สำหรับคนที่อยกพคงวัติน่าหินเงียกยังติน่าขายเครื่องออนไลน์เดิมขายโทรศัพท์มือสองขายโทรศัพท์ไอโฟนมือสองหรือว่าเอนโดยเนาะล้วก็ ใครปุ๋ยเนาะปุ๋ยชีวาภาพเนาะทุกคนใครที่ว่าสนใจเนาะอยากซื้อกะสามารถติดต่อสร้างซื้อกับตีน่าได้เด้อหรือว่าติดต่อหาตีน่าทางเพจเนาะเพจช,ชื่อว่าตีน่าสาวลาวบานานาเนาะปุ๋ยกับโบได้เพลงเนาะทุกคนมาอุดหนุนเน่คนละตุ๊กกันยังดีเนาะถ้าใครโบมีส่วนมันไส้กะซื้อให้ตีน่าไส้ก็ไ,กได้ <c oughs> ก้องนึงกับโบได้เพลงเนาะทุกคนก้องนึ่งกะสามร้อยบาทเนาะ กาอุดหน,นุนคนละคนละตุกกระไดเนาะยูไทยมีเก็บปลายทางยูเรากะยูเรายัางบุหันมีเก็บปลายทางแต่ว่าฝากทุกแขวงเนาะพูดแล้วก็ฝากเนาะสำหรับฟังไทยกะใจเงินปลายทางใดใครที่สนับสนุนหรือว่าจากอุ่นตีนากะสมารถติโตหาตีนาไดใดเด้อเพระาะว่าตีนากะกำลังหาอะไรใดเนาะหาอะไรใดกำลังช่วยเมฆหาอะไรไดช่วยเมฆเหตุเหงอน ที่หน้าตัดผมสั้นแล้วทุกคนว่าสิไปตัดอีกตัดสันิีจะว่ายานันยันคนติดตามลงเพราะบางคนแบบสิบบอกสิบกมากขนาดใคยังให้ตัดคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้กับโบได้มีอย่างหลานโอกะผู้ีบินข้าไฟมาก็เลยยักให้ทุกคนรู้นะว่าทนะีา่น่าใจใจอันเท่าใดกันนะ สำหรับคนลาวเขาก็ว่าแพงสำหรับคนยู้งองเถวเนาะเขาก็ว่าแพงแต่ว่าสำหรับคนไทยหรือว่าสำหรับคนที่เขายูเหือนยูอย่างเขาก็อกว่าเออซัมีก็น่าจะปกติเนาะบางเหือนเขาก็เทียเป็นเศษช่องเยษสาบซีเศษเนาะเพราะว่าเขามีลายหรือว,ว่าติน้านี้บม่ได้มีลายเรามีเตะผัดรมแล้วก็ดอกไฟเนาะสำนัน้นกะชิขโคจุกคลิปไว้เท่านี้เนาะทุกคนเอาซัมี่พอเนาะว่าเอาหลาย ขอขอบใจสำหรับซี่มืดทรัพย์ที่ว่าทุกคนติดตามมาขนาดตีน่นาหายหน้าหายตาไปดนก็นยังมีคนถามหาแล้วก็มีเอฟซีถามมันเซตมาถามเนาะว่าคือบบเห็นตีนาออกซองทีมงานบรรณากับอยากให้อันอยากให้เอฟซีอันเบื้องอันบรรยากาศอื่นเนี่ยเราอะหรือว่าอันมุมมองอื่นเนาะโบแมนซีเบื้องเต่ตทีนาเลยจะน้อยขอซีเบือยอดวิวก็ลงก็เลยอัน ทักไม่อกนเนาะประมาณเดือนเดือนหน้าบอกเลยจะมือคันว่าอไอเออันเลี้ยวอยากเลยให้ชิบบอ,อเอมาเนะาะททยนำแล้ว่ะชิยิซองทีมงานบาน,นาอีสำหรับคลิปนี้ก่อยากให้ทุกคนกดไลค์ like, กดเซ์กติดตามแล้วก็ยังให้ทุกคนคอมเมนต์หลายๆที่น่าอ่านทุกคอมเมนต์เลยใครที่ว่าอันที่หน้าบออ่านนะที่น่าอ่านทุกคอมเมนต์เดยอย่า,าเฝ้าเครียดอย่าเฝ้าน้อยใจอ่านทุกคอมเมนต์เลย จะให้ทุกคนกดไลค์กดเซ์กดติดตามให้ตินาเนี่ยละกะเพื่อเป็นกําลังใจให้ตินาคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ายคลิปอยากให้ยากบอกให้ทุกคนทักษาสุขภาพเนาะว่า่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนเนาะรักษาสุขภาพเบิงเงันยังตัวเองเนาะเอาขอจบคลิปไว้เท่านี้แหละสบายดีบ๊ายบาย